สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Alisa Magician Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์นะคะของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนมีนาขอโทษค่ะ ประจำเดือนเมษายนนะคะ 2564 ปักแรกนะคะ 1-15 เมษายน 2564 นะคะ ซึ่งการอ่านดวงนะคะจะเป็นการอ่านดวงโดยทั่วไปนะคะ general reading นะ อาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือว่าไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่าเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใจใดๆในชีวิตจริงของทุกคนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันนะคะว่าไพ่พลังงาน ความรักนะคะของคนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนมีคู่กรณีนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ปักแรกคุณจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย สถานการณ์ของคุณยังอยู่ดีสบายไหม ยังสบายดีอยู่ไหมคะ The Star The Chariot รักทางไกลหรือเปล่าคะ The Hangman คิดอะไรอยู่เอ่ย Ace of Pentacles 10ถ้วยค่ะ เอาล่ะค่ะ มาดูพลังงานของคุณนะ ในเดือนนี้ค่ะ เดือนเมษายนนี้นะคะ ช่วงนี้เราราศีพฤษภอะค่ะ เหมือน กำลังใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อคิดพิจารณา ในสิ่งหนึ่งสิ่งใดค่ะ ตอนนี้ เหมือนเป็นพลังงานของการชั่งใจอะค่ะ หรือว่าพยายามที่จะสร้างสมดุลในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะค่ะ อาจจะเป็นเรื่องที่ว่า คุณไปเจอกับใครคนนั้นของคุณอะค่ะ คนที่เข้ามาคุยด้วย มาสร้างมายื่นมิตรไมตรีให้กับคุณอะค่ะ เขาเองอาจจะเป็นคนที่มาจาก ต่างประเทศก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลๆอะค่ะ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ ต่างอำเภอต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อยู่ไม่ได้อยู่ใกล้กันค่ะ อาจจะเป็นความรักแบบรักทางไกลอย่างนี้ก็ได้นะคะ เหมือนว่าไปเจอกับเขามานะคะ ซึ่งตัวของคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะ และไปเจอกับเขาอ่ะ เขาเข้ามาค่ะ เพื่อยื่นมิตรไมตรีให้กับคุณอ่ะ หรือบางคนนะคะอาจจะเจอเนื้อคู่สายเปย์ก็ได้นะคนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่ มีฐานะนะคะ มีฐานะระดับหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ เป็นคนที่ลงทุนกับความรักความสัมพันธ์ระดับหนึ่งเลยแหละ บางคนนะคะราศีพฤษภอาจจะได้คนที่มีฐานะนะคะ ที่เป็นคู่กันนะคะ หรือครอบครัวของคุณนะคะ ครอบครัวหมายความว่าบางคนที่มีคอมมิตเมนต์แล้วอะค่ะ เหมือนว่าแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แฟนของคุณอาจจะเป็นคนที่มีฐานะก็ได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีโชคมีลาภนะคะ คนที่เข้ามาคุยด้วยค่ะ อาจจะมีการหยิบยื่นนะคะ ในส่วนของของมีค่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เป็นเงินก้อนหรือว่าอาจจะเป็น โชคลาภจาก เพศอะ เพศเขาเรียกอะไรคนต่างวัยอะ คนที่มีความรู้สึกดีๆให้อยากเข้ามาผูกมิตร อยากเข้ามาหยิบยื่นไมตรีให้นะคะ แล้วก็แบบ มาเปย์เราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ตัวของคุณเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมหรือสังคมของคุณก็ได้นะคะเป็นคนที่ได้รับการนับหน้าถือตาพอสมควรเลยนะคะ ถามว่าตัวของเขาเองก็เช่นเดียวกันนะ แต่เหมือนคุณก็ อย่างที่บอกแหละอาจจะ มีคนของคุณอยู่แล้วอะค่ะ หรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้วแหละ หรือถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้มีครอบครัวอยู่แล้วอะค่ะ อาจจะ กำลังชั่งใจอยู่ว่าคนที่เข้ามาหยิบยื่นโอกาสให้คนคนนี้เขาเข้ามาเพื่อหวังอะไรจากเราอะ แต่จริงๆหมอว่าอาจจะเป็นโชคของคุณนะคะในระยะนี้ เหมือนตอนนี้กำลังแบบว่า อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะค่ะ แล้วก็ใช้ความคิดพิจารณาแล้วก็เหมือนดูแบบ ดูเชิงว่า จะมาไม้ไหนกับฉันอะ <laughs> ยังแบบว่าไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรอะ ยังไม่ คือเหมือนแบบตอนนี้คือดูท่าทีอยู่อะ เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคนคนนั้นนะคะ ของคุณนะเขาเป็นยังไงบ้าง เขาคิดอะไรอยู่เอ่ย Knight of Cups มาเรื่อยๆนะคนคนนี้ ไม่ได้กระโตกกระตากนะ8เหรียญ8ไม้เท้า The Hierophant 4ไม้เท้า <coughs> ตัวของเขาเองค่ะเหมือน ตอนนี้ก็เหมือนดำเนินการจีบคุณอยู่หรือเปล่าเอ่ย <laughs> อาจจะเข้ามาคุยแบบเนียนๆนะคะหรือใช้เรื่องของการงานหรือธุรกิจอะไรก็ตามที่อาจจะต้องแบบได้ปฏิสัมพันธ์กันนะคะ เข้ามา พูดคุยกันนะคะหรือว่าหาแบบเหมือนเป็นเข้ามาแบบ เป็นข้ออ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ได้นะแบบเนียนๆคือไม่ได้กระตกกระตากอะไรอะค่ะเข้ามาแล้วก็ค่อยๆสร้างความสัมพันธ์นะคะ ค่อยๆค่อยๆสร้างสัมพันธ์ค่อยๆคุยกับคุณอะ ส่งข้อความมาอาจจะเป็นการส่งข้อความเข้ามาคุยด้วยทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ ฮัลโหลสบายดีไหมเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวหรือยังทำงานหรือเปล่าอ๋อโอเคอะไรอย่างเงี้ยคุยแบบ ทุกๆวันอะ เขาก็คือใช้ชีวิตปกติอะคนคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนอาจจะเป็นคนที่ เป็นนักวิชาการอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ อาจจะทำอาชีพที่เป็นนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์หรือว่าคนที่ให้คำปรึกษาอาชีพหมอดู หรือคนที่ ต้องใช้ อะไรอะ ความรู้อะค่ะวิชาการในการให้ความรู้คนอย่างเงี้ยนักวิทยาศาสตร์นักวิชาการ นักโหราศาสตร์ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาก็ เหมือนก็ชอบคุณนะแต่เขาก็จะยังตอนนี้คือเขามองไปถึงการลงหลักปักฐานด้วยก็ได้นะบางคนที่แบบ พฤษภที่ยังไม่มีคอมมิตเมนต์อ่ะคนคนนี้ที่เข้ามาเขามองถึงขั้น plan ถึงอนาคตด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็จะค่อยๆเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะคะ ทักกันคุยกันในทุกๆวันอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานในฝั่งของคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย คุณคิดอะไรอยู่นะคะ โอเค 9ถ้วยนะคะ The Moon Justice The Hermit 6ไม้เท้า เอาละค่ะในฝั่งของคุณเองอ่ะหมอมีความรู้สึกว่าตัวของคุณเอง เหมือนใช้ความคิดอยู่แหละว่าคนคนนี้น่ะเขาเข้ามาคุยกับเราอะค่ะเขา ซีเรียสหรือเปล่ากับเหมือนว่า ต้องการแบบ serious relationship หรือเปล่าอะ หรือว่าเขาแค่ต้องการที่จะ คุย เฉยๆหรือคุยแก้เหงาอะไรอย่างเงี้ย ตัวของคุณเองถามว่าทำไมสิ่งที่คุณคิดอะทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นอะเพราะว่าจริงๆตัวของคุณน่ะไม่ได้เป็นคนที่จะเชื่ออะไรง่ายๆสักเท่าไหร่นะบางครั้งอาจจะเป็นคนที่ใช้เหตุผล ในการคิดพิจารณาประกอบด้วยนะ ทีเนี้ยมันก็เลยทำให้เหมือนว่า หมอมีความรู้สึกนะว่าเขาอะเข้ามาเพื่อยื่นมิตรไมตรีให้คุณใช่ไหมแต่การแสดงออกของเขาอะมันเข้ามาเรื่อยๆไง มันก็เลยแบบว่าทำให้คุณอะรู้สึกว่า มันเรื่อยๆอะมันก็แบบเฮ้ย เขาจริงจังหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ เหมือนเปย์ให้เราด้วยอย่างเงี้ยเหมือนเรามีความไม่ไว้ใจไม่ไว้วางใจ นะในช่วงเนี้ยอาจจะแบบว่ายังไม่ได้ไว้วางใจเขาไม่ได้ให้ใจเขาหมดอย่างเงี้ยก็ได้นะ ทำไมหรอเพราะว่าตัวของคุณเองอะตอนนี้เหมือนว่าโฟกัสในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็ มีคนเข้ามาคุยอะ มีคนเข้ามาเป็น option ให้คุณอะก็หลายคนเลยทีเดียวนะคะ คุณเองก็เลยมองว่าเขาก็คือคนหนึ่งในความสัมพันธ์หรือคนหนึ่งใน choice ของคุณอะ ทีเนี้ยถามว่าแล้วตัวคุณอะ คิดยังไงคุณก็ยังมองว่า มันเหมือนว่าตัวของคุณอะ รู้สึกว่าเขาอาจจะมีฐานะถูกไหม อาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีก็ได้นะ แล้วคุณก็ รู้สึกว่าอยากที่จะ ให้มันแฟร์ๆกันทั้งสองฝ่ายอะ อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะให้ใครมาเปย์ตัวเองสักเท่าไหร่ก็ได้นะJustice อะ หมอมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ ช่วงนี้ก็เลย เหมือนโฟกัสไปกับการทำงานของตัวเองด้วยอะค่ะอาจจะต้องเดินทางด้วยนะคะความรักของคุณทั้งคู่ค่ะอาจจะเจอกันในส่วนของการที่ว่าต้องออกไปทำงานนะคะอาจจะต้องทำงานร่วมกันหรือประสานงานกันแล้วก็ได้เจอกันอย่างเงี้ยค่ะมีการพูดคุยกันในเรื่องของการทำงานด้วยแต่มีความรู้สึกดีๆให้กันเขาอาจจะแบบเหมือนแอบชอบคุณอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ตัวของคุณเองอะค่ะ ก็ยังแบบนิ่งๆอยู่อะค่ะ แม้ว่าภายในก็รู้สึกดีแหละที่มีคนเข้ามาคุยด้วยอะเนาะ มีคนมาแบบเขาเรียกอะไรมา take care เราอะ คนเรามันก็รู้สึกดีถูกไหม แต่อย่างที่บอกตัวของคุณเองก็ยังรู้สึกว่า ฉันก็มีคนคุยอื่นด้วยอะ <laughs> ก็เลยจะยังนิ่งๆอยู่อะ ก็คุยด้วยนะ แต่ก็ยังไม่ได้พัฒนาอะไรอะค่ะ เขาเองเขาก็ยังคงที่จะแบบเดินหน้าจีบคุณต่ออยู่นะเนี่ย ดูทรงแล้วอะ ทำทุกวันอะส่งข้อความหาทุกวัน พยายามแบบ เดินเครื่องอะค่ะ เดินเครื่องจีบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า พลังงานเอาคำของลัคนาราศีพฤษภอะค่ะ จะเป็นยังไงบ้าง โอเค Queen of Swords Two of Pentacles Nine of Wands Nine of Wands The World แปดถ้วย โอเค หมอเข้าใจแล้ว คือเหมือนว่าที่คุณยังนิ่งๆอยู่นะ พลังงานเอาคำเนี่ยมันเกิดขึ้นคือว่าตัวของคุณเองอะค่ะ เหมือนก่อนหน้านี้ คุณมีการจบความสัมพันธ์กับคนเก่าๆของคุณอะมันเป็นความรักอะที่มันมีรากฐานไม่แข็งแรงอะค่ะ หรือว่าอาจจะเพิ่งบล็อกเพิ่งอะไรแบบหายไปกับคนเก่าๆของคุณอะค่ะ ตัวของคุณเองก็เลยแบบว่า เนี่ยแหละได้โฟกัสอยู่เหมือนแบบได้โฟกัสกับการอยู่กับตัวเองมากขึ้นอะในช่วงตอนนี้ ก็เลยทำให้พอมีคนที่เข้ามา คุณเองก็ยังมีความกังวลอยู่ไง เหมือนว่ายังไม่ไว้ใจใครอะค่ะ ยังมีความรู้สึก เหมือนมีกลิ่นอายของความเสียใจกับคนเก่าๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้แม้ว่าจะมีคนเข้ามายื่นมีไมตรีมี choice มีตัวเลือกเข้ามาให้เยอะอยู่เหมือนกันนะแต่คุณเองก็ยังไม่สามารถที่จะเลือกใครหรือว่ายังไม่คิดว่าจะต้องเลือกใครอะค่ะ เหมือนก่อนหน้านี้อะค่ะ คนเก่าๆของคุณอะคุณอาจจะไปขอความชัดเจนจากเขาอะค่ะ แต่ว่าเขาไม่สามารถให้ความชัดเจนจากคุณไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ คุณก็เลยเดินออกมาค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปอย่างกระทันหันนะคะ อาจจะมีการทะเลาะกันนะคะ หรือว่าถ้าไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ ก็อาจจะมีการบล็อกกันแล้วก็หายกันไปดื้อๆเลยก็ได้ ตัวของคุณเองก็เลยได้เริ่มต้นใหม่นะแต่หมอรู้สึกว่าคนที่เข้ามาหรือคุณที่จะได้เจอกับเนื้อคู่คนต่อไปหรือคนอื่นๆนะคะคนที่เข้ามาหาคุณในตอนนี้จะเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ น่าจะเป็นชาวต่างชาติอะ ต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมค่ะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าวัฒนธรรมต่างภาษาเนาะมันมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้กันอะ ถ้าคุณคุยกับเขาอะค่ะต้องใช้เวลาระดับหนึ่งเลยอะแล้วก็ตัวของเขาเองก็ไม่ได้แบบว่าที่จะพุ่งเข้ามาแบบ พุ่งใส่เลยอย่างเงี้ยค่ะเขาค่อยๆค่อยๆซึมอะ ค่อยๆซึมค่อยๆเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆปลูกความรักค่อยๆขายขนมจีบอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ <laughs> เพราะตัวคุณเองตอนนี้ก็ยังมีความรู้สึกว่ามีความสุขดีกับการได้ใช้ชีวิตของตัวเองนะ ก็เลยทำให้เกิดความกังวลใจแหละในช่วงระยะเวลานี้อ่ะ เหมือนแบบกลัวแหละอาจจะกลัวแบบ เหมือนก่อนอันนี้คือก็เจ็บนะ เหมือนแบบเจ็บมาเยอะอะตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าตั้งกำแพงขึ้นมาสูงเลยแหละแล้วก็รู้สึกกลัวกับความสัมพันธ์หรือใครที่เข้ามาค่ะยังไม่ไว้ใจใครง่ายๆอะประมาณนั้น ต้องดูกันไปยาวๆอะ มีพลังงานแบบนี้ คนที่เข้ามาคุยกับคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภเหมือนกันกับคุณก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษราศีมีนนะคะ หรือว่าจะเป็นใครก็ได้นะ และไพ่อาจสลับกันได้นะคะอาจจะเป็นฝั่งของเขาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Oracle อยากจะแนะนำอะไรนะคะ บางครั้งนะการที่เราอะ เจ็บปวดหรือว่าเราเสียใจอยู่เนาะ บาดแผลที่มันยังใหม่ๆอยู่อะมันไม่สามารถที่จะหายได้ทันทีหรอก แม้ว่าจะมีใคร นำยามาทาให้เรามาทาที่บาดแผลของเราอะแต่แผลนั้นอะมันก็แค่ดีขึ้นแต่มันยังไม่ได้หายสนิทถูกไหมคะ แม้ว่ามันหายมันก็ยังจะมีแผลเป็นมันก็ยังจะมีแบบรอย แผลเป็นอยู่อะถูกไหม รอยแผลเป็นที่มันยังคงแบบ ยังคงอยู่ตรงนั้นน่ะเพื่อ ย้ำเตือนหรือว่า ย้ำให้เรา แสดงให้เราเห็นว่า เราเคยเจ็บมาแล้วหนึ่งครั้งเราเคยเป็นแบบนี้อ่ะเราเคยมีแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นยาที่เข้ามารักษาแผลอาจจะต้องเป็นยาดีหน่อยนะ <laughs> ถูกไหม เอาละค่ะ Oracle อยากแนะนำอะไรบ้างชาวราศีพฤษภ Love flow through you and to you นะคะ Clear the past, heal the present Release control เอาละค่ะ Oracle อยากที่จะแนะนำนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ที่คุณพยายามอะที่จะต้องควบคุมมันนะคะหรือว่าอยู่ในการควบคุมเนี่ยบางครั้งอะเราอาจจะต้องปล่อยให้มันไหลลื่นนะคะ อาจจะไม่ต้องไปโฟกัสกับมันหรือว่าพยายามตั้งความคาดหวังเพื่อให้มันเป็นไปตามที่เราคิดอะค่ะก็ได้นะคะเพราะจริงๆความรักมันเป็นความรู้สึกแล้วมันเป็นสิ่งที่สวยงามอะ ความรู้สึกที่สวยงามที่อยู่ภายในคุณและให้มันไหลลื่นให้มันผ่านให้มันอยู่ในตัวของคุณนะคะ และให้มันไปแบบขจัดหรือว่าให้มันไปเคลียร์ให้มันไป ให้มันไปสลัดให้มันไป ลบเลือน ความรู้สึกในอดีตนะคะเพื่อรักษาปัจจุบัน นะคะรักษาความรู้สึกในปัจจุบันหรือรักษาคนที่อยู่กับคุณในปัจจุบันอะOracle อยากจะแนะนำแบบนี้นะ ปล่อยให้มันลื่นไหลค่ะปล่อยให้มันเป็นไปตามในสิ่งที่มันควรจะเป็นให้เวลานะคะในการเยียวยา ความรู้สึกหรือความเจ็บปวดหรือความที่เรารู้สึกว่า มันทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวเองสูญเสียenergy สูญเสีย จิตวิญญาณของคุณเงี้ย ปล่อยมันไปค่ะ นะคะ เคลียร์อดีตที่ผ่านมานะคะแล้วก็เยียวยารักษาคนรอบตัวหรือความรู้สึกของตัวเองในปัจจุบันดีกว่านะคะคนดีๆมันก็มีเข้ามาเยอะนะ ถ้าเราลองเปิดใจอ่ะหมอว่ามันก็ไม่แย่นะคะบางครั้งอ่ะเราอาจจะยังไม่ได้เปิดใจแต่เราอาจจะแค่แบบว่าเปิดโอกาสให้เขาได้เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองอ่ะ เราก็จะเจอความรักที่สวยงามนะ เป็นกำลังใจให้นะคะราศีพฤษภ เอาละค่ะขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้นะคะหากใครต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะแอดไลน์ ID มาได้เลยนะคะรายละเอียดขึ้นไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอนะคะในการทำคลิปต่อไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดให้หมดเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะทุกคนเจอกันใหม่ค่ะ